เมนูแซ่บๆซึ่งช่องบิวเนี่ยคือยังไม่เคยทำเลย
ได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ย
เหมือนจริงๆเหมือนมันมีทุกรสนะคะแต่ไม่เข้ากัน
อย่า จริงๆมีทุกรสแต่ไม่เข้ากัน โอ้โห น่ากินมากครับ โคตรอร่อยเลยไข่เยี่ยวม้าน้อง save ร้านนี้ไว้ได้เลยนะ กินยำ5ไข่พี่บอกว่าใส่ไข่ปลาไปด้วยสิ บิวปรุงเอง สวัสดีค่ะทุกคนมาราพิว Bew Varaporn นะคะ จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่2ที่เรามีลูกๆเข้ามา ตั้งสติวันนี้เราจะมาอัดคลิปมังเดย์กันซึ่งอาจจะมีแบบน้องและคูณแล้วก็น้องกล้วยหอมเข้ามาวับวับแวมแวมบ้างก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยในความน่ารัก วันนี้บอกเลยว่าเมนูของเราคือเด็ดดวงพวงอะไรมากเพื่อนๆสายมังเนี่ยก็คือแบบการที่กินไข่เป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มากว่าไข่ทำได้หลายเมนูฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาเอาใจสายมังทำเป็นเมนูไข่แล้วก็เป็นเมนูแบบแซ่บๆบางทีคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยกินมังสวิรัติมันไม่แซ่บมันเลี่ยนอะ วันนี้เราจะมาทำยำ5ไข่โอ้โห จุกๆไปเลยนั่นนี่เห็นเลยชีใครชีเอ้ยน้องเล็กคูณสวัสดีครับน้องเล็กคูณกินข้าวอยู่นะครับแนะนำตัวกับเพื่อนๆก่อนเร็วนี่คลิปมังเดย์แบบนี้ไงนี่ไงผมและคูณครับอันนี้กล้วยหอมกล้วยหอมกับและคูณครับอายุ2เดือนนะครับฝากตัวด้วยนะครับฝากไอจีด้วยนะครับ <laughs> ไปเล่นได้ดื้อมากโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกัน
สวัสดีฮะและคุณกำลังอยู่กับบาสบางบอนนะฮะทุกคนวันนี้บิวจะมาทำยำใช่ไหม
มังเดย์ เมนูแซ่บๆ
เมนูแซ่บๆซึ่งช่องบิวเนี่ยคือยังไม่เคยทำเลยนานๆทีมันจะทำทีนึงแล้ววันนี้ไงเห็นว่าจะทำทุกคนดูวัตถุดิบเนี่ย
เป็นมังสวิรัติหมดเลยนะเฮียกินได้นี่นี่
เป็นมังสวิรัติ
น้ำปลาเจ
น้ำปลายังเป็นเจอ่ะเขาเรียกไม่มีส่วนผสมของสัตว์ใหญ่เลย
วันนี้รู้ว่าเราทำคลิปเมนูอะไร
เมนูอะไร
ยำ5ไข่
ยำฮะ
รวมของป้าด้วยนะ
ไข่เจียว
แล้วมีไข่เฮีย
พี่บุ๊คบอกว่ารวมของป้าด้วยนะโอ้ยพี่บุ๊คเป็นคนยังไงอะโอ้ยพี่บุ๊ค
หมาม้า
ไข่ของเราไง
ไข่เฮ้
โอ้ยยังไม่จบเลย
ยทุกคนแม่บุ๊กจะเอาไข่เฮียไปยำ5ไข่มีไข่อะไรบ้างครับอย่างแรกให้เฮียเดานะมีไข่ดาว
เฮ้ย ไข่ดาว
ไข่เจียว
ไข่เค็ม
ไข่เจียว
ไข่เค็ม
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่ลูกเขย
ไม่ ไข่ลูกเขยก็คือไข่ลูกเขยมา
ไข่ต้ม
ไข่ต้มโอ้ยยำ5ไข่เลยเหรอ
ใช่ยำ5ไข่แต่ถ้าเฮียทำ1ยำบิวทำ1ยำไม่บิวทำ1ยำจะเป็น
ดูว่า 3ยำ
คนละยำคนละยำ
เฮ้ยเนี่ยช่องมันคือมุกเยอะมากช่องเฮียไม่มีมุกอะไรแบบนี้เลยคือแม่บุ๊กเขาไม่เล่นนะทุกคนคือแม่บุ๊กเขาเป็นคนแบบเขาไม่ทันมุกอ่ะเฮียก็เลยแบบไม่ค่อย get เพราะฉะนั้นต้องกินอะไรรู้ป่ะทุกคนบอนดี้เจลลี่ fish oil มันจะทำให้สมองของเราเนี่ย
อ่ะ
bright นะฮะกินแล้ว
แต่ว่า fish oil กินไม่ได้นะคลิปนี้สูตรที่คนกินมังสวิรัติกินได้คือ3สูตรนี้ที่ทุกคนถาม
เป็น3สูตรสีเขียวอันนี้คือสูตรบอนดี้ปุ๋ง
เจลลี่ปุ๋ง
แล้วก็
ช่วยในการขับถ่ายเจลลี่อิ่มทิพย์
อันนี้ขายดีที่สุดอันนี้คือแบกคนทั้งบ้านไว้นะเจลลี่ทิปขายดีที่สุดทุกคน
เจลลี่อิ่มทิพย์อันนี้ก็เป็นมังสวิรัตินะแล้วก็วิตามินผิวอันนี้ก็เป็นมัง
ดูหน้าเฮียดิหลุมๆเริ่มแบบตื้นขึ้นทุกคนดู
ใช่ หลุมๆเพราะว่าอะไร
เพราะว่า
รัฐบาลเนี่ย
รัฐบาลเขาเรียกว่าโบกปูนให้
เขาก็ฉาบปูนให้
แค่นั้นเองไปทุกคนดูยำ
อันนี้เป็นไข่แดงเค็มนะทุกคนไข่แดงเค็มไข่เจียวไข่ลูกเขยแล้วก็ไข่ต้มแล้วไข่ดาวแล้วอันนี้ก็คือไข่เยี่ยวม้าส่วนเครื่องปรุงของเรานะทุกคนก็จะมีขึ้นช่ายต้นหอมมะนาวน้ำตาลปี๊บพริกหอมแดงน้ำปลาเจแล้วก็น้ำกระเทียมดองนะก็มีไข่ที่เราจัดจานไปแล้วโอ้โหสวยมากคือถ้าขึ้นชื่อเรื่องยำต้องช่องใคร
พี่โบ
ช่องโบเดี๋ยวดูช่องบิวขึ้นชื่อเหมือนกันกินเผ็ดเราใส่พริกลงไปแซ่บๆใส่พริกลงไปชอบหอมแดงมากเลยนะใส่ให้หมดเลยเป็นสายหอมแดงบวกกระเทียมรวมกันก็ใส่ไปเลยใส่น้ำปลาเจ อันนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะทุกคน3ช้อนโต๊ะแล้วกันใส่แล้วก็ค่อยเข้ากันใส่น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะนี่ หวานเจี๊ยบแน่นอนแล้วก็นี่น้ำมะนาวใส่เข้าไปเดี๋ยวค่อยชิมเดี๋ยวค่อยว่ากันเสร็จปุ๊บใส่เข้าไปต้นหอมคืออันนี้ใส่สุดท้ายไม่ได้ใส่น้ำกระเทียมดองอันนี้คืออร่อยมากเลยนะเวลาที่เราแบบใส่ไข่ดองอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบว่ากระเทียมดองอ่ะไม่กินกระเทียมโหแล้วเราได้น้ำยำอย่างนี้แล้วนะเราชิมเลยคือต้องคลุกให้เข้ากันประมาณนึงนะทุกคนนี่เอาให้หมดแล้วน้ำผักเนี่ยมันจะออกมาวินาทีสำคัญแล้ว ถ้าอร่อยนี่คือแบบที่สุดเลยนะ ได้ไหมอย่างเงี้ย ได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ย เรียกว่าได้อยู่นะแต่มันจัดทุกทางอะยำที่ถูกต้องสำหรับบิวนะเปรี้ยวเค็มหวานแต่ว่าหวานนำเพราะชอบกินหวานใช่ไหมมันงงๆมันเกือบได้ทุกคนเอาเป็นว่าใส่ไข่ลงไปก่อนละกันอันนี้คือไข่แดงเค็มนี่คือ1ไข่1ไข่เสร็จปุ๊บน้ำยังไม่ได้ตั้งสติก่อนขาดอะไรตะกี้ขาดอะไร
มันเกือบได้ เหมือนจริงๆเหมือนมันมีทุกรสนะคะแต่ไม่เข้ากัน
อย่าง
จริงๆมีทุกรสแต่ไม่เข้ากัน ขาดเปรี้ยวฮะ
ขาดเปรี้ยว
เราใส่เลยเปรี้ยว
แล้วก็น้ำปลานิดนึง
น้ำปลานิดนึง
อุ้ยอันนั้นน้ำตาล
สีไม่เหมือนกันอะเนาะจัดขึ้นมาอีกเลยนะเนี่ยจัดว่าไตพังโอ้อันนี้คือบอกเลยว่าโนผงชูรสนะคะไม่มีผงชูรสแต่จริงๆบ้านเราชอบกินผงชูรสนะ อุ้ยอร่อยอร่อยแล้ว
เหมือนยำเลยค่ะ
ใช่ แล้วตอนแรกเหมือนอะไรบอกเลยว่าอันนี้คือทำง่ายมากนะเครื่องอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าทำง่ายการันตี confirm คือแบบเป็นมังอร่อยในแบบมังนะต้องอย่าเอาแบบมาตรฐานยำทั่วไปที่แบบน้ำปลาปลาร้าเพราะอันนี้คือคนกินมังอ่ะราดเลยโอ้โห น่ากินมากครับ ราดไปเลยลุ้นไหมเวลาได้ทำอะไรลุ้นเนาะลุ้นว่ามันจะหกหรือว่าลุ้นว่ามันจะดีไหมหรือว่าลุ้นว่าอะไรอะอยากรู้อะเหมือนสายตาไม่รู้สึกว่าแบบไว้ใจอะ สายตาแบบ โอ้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยน่ากินมากไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันยำ5ไข่มังสวิรัติปะเดี๋ยวเรามาชิมกันทุกคนว่าอร่อยไหมอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยก็ไม่อร่อยเนาะ
ไข่มันอร่อยในตัวมันอยู่แล้ว <laughs> หยอกหยอก
เหมียวค่ะ เอางี้ให้เหมียวกินไข่เปล่า เพราะไข่อร่อยอยู่แล้วอันเนี้ยบอกเลยว่าต้อง
<laughs>
top form แล้วไม่ทำให้ผิดหวังคือไข่เจียวไข่เจียวกับน้ำยำ เหมือนนั่นอะไข่นกกระทาเหมือนเลยปกติกินไข่เยี่ยวม้ากับผัดกะเพราเดี๋ยวเรามาลองดูว่ากับยำเข้าไหม
อ๋อ
โคตรอร่อยเลยไข่เยี่ยวม้าเผ็ดคาด หอม น้อง save ร้านนี้ไว้ได้เลยนะ อันนี้ไข่ดาว ไข่ดาวยังไงก็อร่อยเวลาที่ไปเนี่ยร้านข้าวต้มกุ้ยอ่ะจะชอบสั่งยำไข่ดาวอร่อยอยู่แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยไข่แดงเค็มเนี่ยเขาจะชอบใส่อยู่ในยำเนาะยำขนมจีนยำปลาร้าอะไรเงี้ยยำกุ้งสดยำแซลมอนอะไรเงี้ยแต่วันนี้อยู่ในยำที่เป็นมังสวิรัติไข่ยังติดคออยู่ หนึบ หนึบหนึบเลยพอมัน <coughs> ไม่มีน้ำปลาร้ามามันก็รู้สึกแบบมีความคาวนิดนึงนะไข่เค็มอ่ะแต่ถือว่าอร่อยกี่ไข่แล้ว
สี่
สี่ไข่แล้วเหรอไข่ลูกเขย
หก ใช่แล้วไข่ลูกเขยกับไข่ต้มค่ะ
ไข่ลูกเขยกับไข่ต้มไข่ลูกเขยก็คือเอาไข่ต้มไป
ไปทอดค่ะ
ทอด อันนี้เฉยๆแต่โอเคบอกเลยที่มาวินที่หนึ่งเลยก็คือไข่เยี่ยวม้าแต่ถ้ากินกับไข่เจียวเหมือนเนี่ยเหมือนไข่นกกระทานั่งเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปถามเฮียกันบ้านเราเนี่ยเวลาอยากเรียกช่องอื่นมาถ่ายไม่ได้แบบนัดเหมือนคนอื่นนะแค่เปิด เฮียชิมหน่อยเฮียเร็วมาชิมหน่อยไข่อะไรอร่อยสุดไม่น่าเชื่อว่าพี่บุ๊คเขาจะเป็นคนอย่างนี้นะน้องๆอาจจะยังไม่อยู่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นกินยำห้าไข่พี่บุ๊คว่าใส่ไข่ปลาไปด้วยสิ มันควรไหมเฮ้ยหน้าใสมากอ่ะ
กินบอนดี้เจลลี่
เฮ้ยหน้าใสจริงๆสาบะอ่ะหน้าใสขึ้นจริงปะ
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง
เฮ้ยหน้ามันเนียนขึ้นจริงๆตรงเนี้ยบิวให้เฮียไปพรีเซนเตอร์สูตรนี้เป็นวีแกน
ไหนเฮียเอานี่มันกล่องเปล่าเนี่ย
บิวให้เฮียไป6 อันแล้ว
จะบอกว่ากินทุกวันอันนี้คือกินทุก
ใช่
ใช่
วันกินเช้ากินเย็น2 ฟองพอเพราะว่าเปลืองนะทุกคนกินแล้วมันจะเห็นผล
ไม่หนึ่งซองอ่ะครบแล้วเฮีย
ทาครีมยังไม่พอมันต้องบำรุงจากภายใน
ต้องบำรุงจากภายในที่เห็นผลดีใช่ไหมเจลลี่วิตามินผิวเพราะว่าอะไรบ้างรวมผักและผลไม้13 ชนิดอยากให้เปิดใจ
โอเค อันนี้มีโปรนี่วันนี้
1 กล่อง590 2 กล่อง 1,150 ถ้า3 กล่อง 1,590 แล้วแถมกระเป๋าด้วย
เหมือนไหมคะ
ไอบิวทำเหรอเนี่ยถามจริงทำเองป่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
น้องช่วยป่ะ
น้องช่วยจัดเฮียเชื่อป่ะว่าไข่เยี่ยวมาบิวไม่คิดว่าไม่
เนี่ยโคตรอร่อยเลยอ่ะไข่เยี่ยวม้าอร่อยมาก
บิวทำเองบิวปรุงเองน้องแค่บอกว่าต้องเพิ่มอะไร
นั่นไงก็น้องบอกไงเฮียก็ใส่ได้
แปลว่าถ้าอย่างนี้แปลว่าทำเองป่ะ
ไม่
ให้โหวตว่าไข่อะไรอร่อยสุด
ไข่เยี่ยวม้าไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าเฮียชอบกินไข่เยี่ยวม้า
บิวงงมากเลยทำไมไข่เยี่ยวม้าอร่อยสุด
ไข่เยี่ยวม้าอร่อยสุด
ไข่เยี่ยวม้านี่ทำมาจากอะไรวะเฮีย
เขาเอาไข่แล้วก็ให้ม้าฉี่ใส่ไงไม่รู้จริงมั้ยเนี่ย
เอาเราเป็นเจนใหม่
เขาเอาไข่ไปดองกับเยี่ยวของม้าให้ม้าเยี่ยวใส่แล้วก็เอาขึ้นมาสักประมาณ3 เดือน
หมายถึงม้าเราอะนะ
ม้าเราเนี่ยแหละม้าเนี่ยแม่เราเนี่ย
เขาบอกว่าไข่เยี่ยวม้าหรือว่าไข่สำเภาเนี่ยเป็นการแปรรูปไข่ของคนจีนใช้กรรมวิธีทำให้เป็นด่างเอาไข่เป็ดไข่ไก่มาก็ได้แล้วก็ไปหมักกับน้ำปูนขาวเกลือโซเดียมคาร์บอเนตแล้วก็ใบชาดำแล้วก็สังกะสีออกไซด์แล้วก็น้ำแต่ทำไมถึงเรียกว่าไข่เยี่ยวม้าวะ
มันจะ สังกะสีที่กันไอ้เนี่ยนะฝนนะ
อ๋อ
ไม่ฟังเลยเนี่ย
ใช่สังกะสี
อร่อยว่ะไข่เยี่ยวม้าอร่อยมากไม่ใช่ยังหรอ
ใช่
หมดแล้วเหรอ
เหลืออยู่สองใบค่ะ
ยังหิวข้าวแล้ว
แสดงว่าเยี่ยวม้าสีดำมันไม่มีส่วนผสมของเยี่ยวม้าเขาอาจจะแบบว่าไข่เยี่ยวม้าอาจจะแบบเพี้ยนมาจากเป็นคนจีนไงเฮีย
นี่จริงๆ ไข่เยี่ยวม้าอย่างเงี้ยเหรอ
ไข่เยี่ยวม้า
เยี่ยวมาเยี่ยวมาเยี่ยวมาเยี่ยวอาจจะเป็นเยี่ยวมากลายเป็นเยี่ยวม้า
ไม่คนจีนเรียกว่าเอี่ยหมานี่ไงเอี่ยหมาหรือจี
จีหอย
จีไฮ
จีหอย
จีไฮ
เหี่ยวหมา
เป็นไปได้
ใช่มันเป็นไปได้อยู่แล้วเหี่ยวหมากลายเป็นคนไทยฟังมันจะเพี้ยนไปเรื่อยๆกลายเป็นไข่เยี่ยวม้า
แล้วเปลือกมันสีแดงชมพู
ชมพู
ให้เลยเนาะ
อันนี้คือให้เลยนะหวานเจี๊ยบ
บิวบอกเติมน้ำปลาเจ๊ตักน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานิดนึง โอ้ยอันนั้นน้ำตาล
บิวทำเอง
โอ้ยอันนั้นน้ำตาล
บิวปรุงเองบิวปรุงเองถ้าถือว่าอันนี้กินมังสวิรัติเฮียคิดว่ามีความสุขปะล่ะ
อันอย่างนี้คือเป็นความสุข happy คือไม่มีเนื้อสัตว์อย่างนี้สัตว์เจ็บป่ะมีไข่เงี้ยกินไข่มัน
บางทีอ่ะเหมือนกับถ้ากินเจเขาไม่กินอะไรที่มาจากเนื้อสัตว์เลยแต่มังสวิรัติก็ต้องแยกนะบางคนกินแค่ไข่บางคนกินแค่นมเหมือนกับบางคนก็ไม่กินผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เลยแต่ว่า
กุ้งกินไหม
ไม่กินกุ้งกินไม่ได้
ทำไมถึงกินไม่ได้แค่
ไข่กุ้งก็กินไม่มันกรีดตัวกุ้งมาไม่ได้
ไม่ถึงทุกวันนี้คือไม่กินเลยเหรอ
กินน้อยมากกินกุ้งได้แต่ต้องเป็นกุ้งชุบแป้งจะได้ไม่เห็นตัวมันถ้าถามบิวนะทำไมว่าบิวนางกินไข่หรือว่ารู้สึกว่าไข่มันเบ่งออกมาฮะ
ไม่ได้ไปฆ่าเลือดเนื้อมัน
เขายังไม่มีความเป็นไก่ขึ้นมายังเป็นไข่อยู่เลยที่ยังไม่มี
ชีวิต
ถูกต้อง
แล้วแซลมอนน่ะ
แซลมอนไม่กินเฮียบิวกินมังเฉพาะวันจันทร์
อ๋อไม่ถึงวันปกติกินไหม
ถ้าวันปกติบิวกินสัตว์น้ำแค่นั้น
กินสัตว์น้ำ
เฮียว่าบิวเป็นคนกินยากไหม
ยากไก่ไม่กินเนื้อไม่กิน
กินไข่ไง
ไข่กินได้ไง
ทุกร้านต้องมีเมนูไข่สมมติเราไปร้านอาหารตามสั่งสั่งอะไร
ไข่เจียว
สุกี้แห้งใส่ไข่อย่างเดียวถ้าไปกินชาบูก็ต้องชาบูน้ำดำที่เขาใช้ซีอิ๊วอะ
ปิ้งย่าง
ถ้าปิ้งย่างปิ้งแต่เห็ดเข็มทองแล้วก็ใส่ชีสแล้วก็ขอน้ำจิ้มเขาที่ไม่มีน้ำปลา
อันนี้ถือว่า
เป็นการเลือก
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เผลอๆนี่จะ9 ปีแล้วนะกินแบบนี้มาอันนี้ไม่รู้ว่าจริงว่านะแต่ว่าแต่ก่อนอะบิวอะเข้าโรงพยาบาลบ่อยเห็นปะ
เห็น
แต่เดี๋ยวนี้บิวไม่เข้าโรงพยาบาล
ไม่เข้าเลยดีกว่า
8-9 ปีแล้ว
โควิดมันก็ไม่เป็นนี่เรื่องจริงคนรอบข้างเป็นหมดมันไม่เป็นคนเดียว
ธนินเฮีย
โบไปหมด
ไปแล้ว
แต่บิวยัง
เพื่อนบิวเป็นบิวยังไม่เป็นเลย
มันแล้วแต่ภูมิคนนะ
ใช่แล้วแต่ภูมิคนด้วยแต่บิวเคยไปตรวจภูมินะเข็ม2อะก็คือแบบน้อยมาก
น้อยมากที่จะไม่เป็น
ร้อยต้นๆนะตอนนั้นอะ
แนะนำนะคนที่กินมังอะทำเมนูเนี้ยโอเคเลย
ใช่
ถือว่ากินได้เพราะว่ามันก็เรียกว่าอะไรมีครบเลยสารอาหารเพียงแต่ไม่มีโปรตีนแค่นั้นเอง
ใช่ ถูกต้อง
ไข่มีโปรตีนไหม
มีโปรตีน
มีใช่ไหม
ถือว่าเมนูนี้นะครบเลยนะเพราะว่ามีเปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อยครบจบแซ่บ
ออกไปทางหวาน
คลิปหน้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาทุกคนสำหรับวันนี้
นี่อยากให้ทำหมูกรอบอ่ะหมูกรอบมังหมูกรอบผัดกะเพราหรือไม่ก็
แม่ทำไปแล้ว
หมูผัดพริกขิงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นได้บ้าง
เดี๋ยวคราวหน้าเป็นแบบมังเดย์อาหารตามสั่ง
โอเค
วันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณเฮียมาก
ขอบคุณครับ
ไปก่อนแล้วทุกคนไป
หน้าใสบอนดี้เจลลี่
ไข่เก่ง